เอาไงการใช้ชีวิต ฮะ
เอาไปกินวันเอาไปดังไฟ ดังไฟหัวน่ะ เออไปทางของมาผิดไปทางของมาเดี๋ยวตอนนี้ เอารถทุกมาเลย ได้ปะ ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่อ่ะ เอาที่ดีเลยนะ
อันนี้วัวนะคะคอกวัว เราจะลงไปทุ่งนา
ว่าอยากกินเขาวน
น้องท้าพาไปทุ่งนา เซฮัลโหลเนี่ย เซฮัลโหล โอ้โอ้คือยางมือสั่น มาดูทุ่งนานะคะ มาไปหรือเปล่าฮาม มาไม่ยำเขา ฝนกำลังสิตก นะคะไล่หมาแม่ บรรยากาศทุ่งนานะคะอันนี้ฝนกำลังจะตก หมาไม่ยำเขา ไล่มาเนี่ยฮัม
เจ้าเจ้าเจ้า
หมาผู้ใดล่ะ
นี่หมาก็แข็ง หมาผู้ใดก็ไม่รู้ไปไล่ไหม
เออ แม่เปิ้ลไปใส่
เป็นวู
มีกบบ่
มันบ่มีดอก
ไปเบิ่งลีพอเฮาเนี่ย
ฮะ
ลีพอเฮา
ยังบ่เป็นรีเลย
บ่ได้เฮ็ดลีบ่
อืมเป็นทางน้ำผ่านจริง
เป็นภูเขาอยู่ใกล้ๆของ
มีภูเขาพร้อม อืม หญ้ากระเบิดแล้วตัดให้งัวนะ มาแลงกินข้าวกับหยังทำ มาแลงกินข้าวกับหยัง
อื
อยากกินอะไร
ม เมื่อไรที่กันว่ากินอย่าง
ได้การบ่
แสงบ่มี
ได้การว่าครับ
มัน
พ่อเฮาไปใส่ กินหอดพ่อเฮาบ่
แล้วมันอีกห้อง
พี่หน่อยพี่พ่อวะ
ไปพาไปเบิ่งหน้านะ มีหม่องใดอีก
ให้ล่างให้ไต
มี มีมองอีกอันนึงที่มันเป็นลำธารไหลนะ
บ่พาไปเบิ่งดู พาไปถือ
แต่ว่ามันมันก็อยู่ใกล้ๆดิ
หมด เออ นำทางดู
ไปดู มรดกที่ตกทอดไว้
ไม่มีทางไปก่อนเลย
ถ้าอยาก
รู้จักทางอยู่บ่
รู้จักตรงไป ตรงไป
มีที่จริงไม่ใช่ในต้นทุนนั้นเลย
ระวังเด้อ โอ้ยเขาตายแล้วทั้งไตอ่ะ เขาพ่อเขาตายแล้ว แดงแล้วเป็นโรคแล้ว
มันเริ่มแห้งแต่อีกอันนึงเริ่มเหลือง
เริ่มเหลืองแล้วบ่ ว่ามันสีแดงบ่อ้าวไปทางนี้ได้บ่
ฮะ
ทางนี้
ทางอ่ะ
ทางนี้ไหม ทางนี้ไหม เออมาทางนี้ดีกว่า
แต่ยังก็บอกไปทางนี้
บ่บ่รู้ทางนั้นบ่เคยไป
บ่เคยไป
แม่น
ต่อไปคือเจอน้ำค้างเหมือน
มีลีบ่
ฮะ
มีลีใส่ป่าบ่
น่าจะมี
บ่
ลำธารเล็กๆอ่ะมันค่อยๆแล้วเร็วไปห้างคุณ
เออเบลจะเอาเป็นช็อตช็อตเตอร์เบล บักลาไปเกี่ยวหญ้าให้พ่อเฮาอยู่ใส่ ปกติพ่อเฮาไปเกี่ยวหญ้าใส่
อืม เยี่ยวยา
เออเกี่ยวหญ้าอยู่ใส่
ไม่ได้ที่เราบอก
เอาพ่อเฮาตัดเอาติ
อืม ชื่ออย่างนั้นติดกัน อันนี้เป็นทางสา
อันนี้ทางซ้า
อืม ใช้เฟรมนะ
เคยไหมใส่เบ็ดบ่
ฮะ
ใส่เบ็ด
บอได้ใจ
ใส่เบ็ดตกปลาไหม
ไม่ได้ใจหยัง นี่เขาอีก
เอ้ยบางนี่ก็ตัดหญ้าให้งัวก็ได้ตัวเนี่ยใช่ไหม
แต่ว่าไม่กับดัก กับดักกว่าที่มันใจเขาเลย
ฮะ โอ้กับดักปลาผู้ใดของไผ่ ของผู้ใด
อืมไม่รู้ว่า
ของไผ่แอดดิ
ของเขาไหน
ของเขา โอ้นี่บ่ สา
สาน้ำก็เต็มแล้ว
มีป่าบ่หัน
น้ำมีอยู่นะ สามันลึกขึ้น
เอาบางนี่ก็บ่มีลีติ
แต่มันไม่สา
ปกติลีปกติลีเขาจะอยู่ตรงนี้ดิ มองดักป่าแม่เดี๋ยวป่าเขากันรุดไป
อ๋อทางนี้สิ
อืม มีบ่
ทางนี้มันสิมีป่าพวกหยังมาลอยมากับน้ำแต่ว่าน้ำมันยังบ่สูงเขามันบ่ขึ้น
ได้
น้ำมันยังบ่ขึ้น นี่นี่ตะไคร้ของ
ตะไคร่บ่
อืมตะไคร้
เดี๋ยวมาเฮ็ดลีไว้หม่องนี้เดี๋ยวป่ามันสิออกดิเนี่ย เทาแม่นเทาบ่หำ
เผา
แม่นเทาบ่ เทาหรือตะไคร่น้ำน้องว่าตะไคร่น้ำนี่ล่ะ บิวว่าเทา
เผา
บ่แม่นตะไคร่น้ำ
มันก็เรียกแบบไหนก็ได้
แม่นบ่กินได้บ่
ไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่กินได้
โอ้หญ้าเป็นตะแก้วแห่งว่าเฮาแท้เบิ่งน้ำมันก็ไหลบ่ไปแล้วมันต้องถากออกเนี่ยเห็นอยู่บ่คลองมันมีแต่หญ้าหำ
เดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน
แหวตกน้ำเด้
ไม่ก็ลงไปเบิ่งมึงนี่
ระวังตกไหม เฮ้ยหำระวังตกเด้
เข้ากันดู
ไปมันเฮากันนั่นล่ะ โอ้เขาจะตัดตัดตัดกาบ่เนี่ย
แม่น
ไป
ไปเบิ่งข้างสุด
เบิ่งใส่รีวิวดู มองได้แน่
เบิ่งลำพาน จำได้ว่าพวก ถ้าจำได้ว่ามึง
อ้าวมองนี่เป็นเต่าเก่าบ่ เต่าเก่ากันเนี่ยตรงเนี้ย เต่าเก่าพอเฮา ไป
จำได้ว่าถ้าเจ้าเคย เคยต้องขึ้นไปเนี่ย
บ่
กระโดดตกลงไป อืมมันก็มีนมใหม่อยู่ดิ
ได้
หนักนมใหม่
สายมันบ่มีเด้
นี่
ได้
โอ้ยเห็นอีหลี
เอาหน่อยกินได้ปะเนี่ย
ยังไม่กิน
เอามันยังว่าไงเตะ
อืม
ไป
เดิน เดินมากสุด
เอานำทางเลยไผเคย บางหลายคือรู้จักทาง
ผู้จักนะเคยมา
พอเขาพามาบ่ หญ้านี่ตัดไปถึงว่าบ่ นี่ เอาแต่ตะกี้
นี่สตาร์ทแล้ว
บ่ตะกี้พอเขาเฮ็ดเป็นทุ่งนาที่หล่ะมันปลูกบ่ได้หรอบ่
อ่า
อืมมันน่าจะไม่หนา
มันเขามันบ่เกิดบ่
อันอันนี้ไม่ติดเป็น
เดี๋ยวอีพออยู่
มาไถ
ทางออก
มาไถแล้วก็ปลูกหญ้าเด้อ ไถปลูกหญ้าไหม นี่เอารถไถมาไถปลูกหญ้า ไปใส่ละหำ ไปใส่
ไป ไปข้างไหน
ทางนี้ไปใส่ โอ้ยคือมีแต่ คือมีแต่หญ้าแท้
ยัง
ไม่ใช่หงา
บ่แม่ในคณะนี่แม่
อืม
ที่ไปใช้มาทับทางมันเป็นน้าเป็นอยู่ดิแต่ตรงไป
ก็พาที่ไปบ้างแล้ว
นะคือมีแต่หญ้าแท้อันนี้หน้าวาน
ข้างล่างแม่บ่มี
นาลำพาน
อ๋อนี่
โอ้บ่ไปบ่ไป มันไกลแล้ว กลับ เดี๋ยวมาลกหญ้าเข้าอันนี้พอเฮาวานเอาวะ อุ้ย มาตีกันแล้ว
มาที่นี่มี
เดี๋ยวมืออื่นมาตัดหญ้าตรงนี้ให้งัวเด้อ ถัดมากับไอ้นิ้วเด้อ ในหญ้ามันสูงแล้ว แล้วมืออื่นเอาเครื่องมาตัดหญ้าออกคันแทนาน่ะ เข้าใจอยู่บ่ โอ้ ได้พ่อเฮาลกหญ้าเข้าใส่มือนั่นน่ะ พ่อเฮาลกหญ้าเข้าใส่ มื้อนั้นพ่อแอลกเข้าอยู่ใส่
อืม
ลกหญ้าอยู่ใส่
ลกยา
ให้ใด
ก็รู้จัก
ให้นี่ก็ตายแล้ว เป็นโรคแล้ว
ที่แม่ว่าที่แม่เห็นที่แถวนี้เลยที่แม่ยังบ่ลงมาเบิ่งเสือ
บ่ไอ้ให้นี่กามันเป็นโรค
เป็นโรค
กามันตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดำไหม
แต่มันก็มืดไปด้วย
เก็บขยะไปน้ำแน่เนี่ย แก้วอ่ะ
อืม
ขยะเต็มเลยเนี่ย ไปขึ้นมา
แบบเบิ่งก่อนดูเลย
ว่าอย่าง
ไหนแล้วไหนมานี่
อ๋อบักกะกบ
ไอ้อย่างอ่ะ
บักตะกบ
เอาจะกบ หลายบ่ เก็บขยะเออเก็บพิมพ์เก็บขยะตัวหามนี่นี่อยู่ตรงนั้นเขานี่
อืม
น้องทัดป่ะแม่
คุณฮะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
ป้ากระปุกยาพาราก็จนปิวลงคุณ
เออเก็บเนี่ยอยู่ให้ตาเนี่ย เก็บขึ้นมาเร็วๆ
เก็บขึ้นมา แบบมาไว้
เออเก็บมากองเก็บกองไว้ก็ไม่ได้อีก เก็บขึ้นมาทิ่ม
แต่ว่ามันเปียก
ลงไปเอาดิล่ะ
มันเปียก
มันเปียกป่ะ
อืม
ถามันแห้งสิ อาจะมาเก็บมืออื่นนั่นน่ะสปอนเซอร์นะคะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฉีเหยียบดิ เออหยิบเอามา ระวังเด้
ระวังได้หำ
ถึงบ่ เออเอาขึ้นมาขาย
เป็นเนื้อเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมาหาน้ำเอา เดี๋ยวจะมาเก็บขยะทิ้ง มื้ออื่นไปโรงเรียนบ่เนี่ย มื้ออื่นเปิดโรงเรียนบ่ ตัดหญ้าอยู่ตอนตรงใดเมื่อกี้เนี่ย ตัดหญ้าอยู่สวนใด อ่าอันนี้เป็นสวนหญ้าปลูกหญ้าให้งัว โซนนี้เป็นหญ้าวัวนะคะ
น้องนี่ยา
สองไฮ
น้องนี่ยาร้ายแต่
หญ้าหลายแท้
ไม่ได้ยา
โอเคคือไปข้างบน ฮะ
จะแค่เดือนยาก เอาไหม
บักลาวบักลาวมาขุดเอาอย่างมึงหันน่ะ
ใจเดือน
อ้ายไม่เอากลัว ย่านมัน อย่างกี่กระเดือนก็ตัวใหญ่แท้
โตไงเนาะ
บักลาวไม่ย่านติ โอ้
เอาไปเอาไปใส่ขวด